เนี่ยไฟดับซ้ำ
ไฟดับแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไฟดับแล้วนะฮะ
น้องนาริตะกับคุณตาก้านมารายงานตัวค่ะ หนู <laughs> เอาเนี่ยเอาตาใส่บัน ตาใส่ไปแล้วจ้า
เพิ่มปิดประตูว่าไปปิดในโต๊ะแล้ว
พี่ประตูหน้าโต๊ะ
ขอเนี่ยขอได้ไหม ขอได้ขอได้ไหมขอได้ไหม
น่ะ สิไปใส่บ่า
ขอได้ไหมนะขอได้ ขอได้ขอได้ไหม้
โอ ยเสียง
ขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหม
เก่งคักว่ะ
ส่งกูค่ายได้เนี่ย
แอะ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  แอะแอะแอะ
ส่งค่ายได้เนี่ย
บ่เอาบ่เอา แอะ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  ไม่เอาค่ะ
โอ้ย
ว้าย โอ้ย
อย่า
เฮ้ย
อย่า
แล้วแล้วลูกโกน้อย
พูด
แอะแอะแอะไม่อมค่ะ บ่อมจ้าบ่อม เออ ยืนอยู่ปวดแล้ววะ
อันแห้งเหลี่ยม ยังลวกเอาเอา
ได้มากแล้วบ่
เจ้าอะจิมจิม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 จิมเจ้าอะฟอดเจ้าอะ
ชื่อหยัง
ขอ
จิมจิมเจ้าอะจิมจิมเจ้าอะจิมจิม
ขอแต่เงินดิ
มาขอเงิน
โอ้ซื้อยังบาท
ซื้อน้ำ
มันนี่คือเบอร์อะไรนะมัน
มันก็สิคือพ่อคือแม่มันตัว
คือแม่มันเหรอเนาะ
หนังงอคือเมียมัน
คือแพ้วผ้าเหรอเนาะ
บัวมันยามมันนอนคือพ่อมันเด้อนาริตะเออเบิ่งหน้ามันโลด
บอก แพ้วผ้าตอนหน่อยๆกับจังสี่แล้วผมมันผมสั้นๆนะนะ
น่ะหนังงอสิบ่ หนังงอสิบ่
เก่งแท้ๆเด้อหน่อยๆเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อ
เฮ้ย เฮ้ยยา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 
เอาเอา
เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยา
อ่ะยืน
เฮ้ยยาเฮ้ยยา
เอาได้ปะ <laughs> กล้วย เฮ้ยเฮ้ยเอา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 
โอ้ย
โอ้ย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 
เก่งแท้ๆเด้อนั่นน่ะเก่งแท้ๆเด้อนั่นน่ะ
อันเอาขายันแล้วผัดเป็นเอาไปอม เดี๋ยวเอารถบ่เอารถบ่
เอามันขึ้นรถกูเลย
อุ้ยพุทโธทำโม ทำโม
ขึ้นรถหนูขึ้นรถแล้วขึ้นรถขึ้นรถ
เอาโลกนางหมอหรือยืน
เอาลงนั่งกันเลย อยู่เฮือนเพิ่นก็เรียนนี่เด้ออยู่เฮือนเพิ่นน่ะ
นายอเอานายอขาลงไป
เอาลง
ขาลง
เอาลงลงได้ปะ
ขาลงเฮ้ยบาน
นะ
ไป บ้านเนี่ย
มาบาน
แลน ลอยขึ้นลอย
มาบาน มาบาน
เอา ลอยขึ้นลอยเลยเอาพุทโธ
มันต้องมีเสียงคือเจ้าของที่แหละอยู่ข้างมันมีเสียงนะ ผุดไปหาตาผุดไปหาทั้งตาผุดผุดไปหาตา หาตาไปหาตาใส่ตาอยู่ใส่
พี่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 เอ้ย เอ้ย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 ตามกันเลย
ยกล้อ
โอ้ตามกันเลยโอ้ตามกันเลย
ต่อมเบิดเฮียงนะนี่ตานะ
ยังที่เป็นตะสุกยังคลอแค่
เป็นตะเก็บใส่ปากบ่
เกี่ยววันเกี่ยวเส้นปากแล้ว
เกียร์ได้นั่นเอฟเกียร์เอาอีกได้นั่น
เลยนะเนาะ เอา
โอ้โถ ไปหาตาเขาจะมาหาป่า นั่นเนี่ยมาหาป่า
เฮ้ย เฮ้ย
มันสิได้นอนนี่สามคืนมั้งบ่
เออ
เฮ้ย
อีสองดิ
บรรยากาศมาซ้อมร้องเพลงเหรอวะ
มา
ค่ะผู้ใดอัน เบิ่งอันบรรยากาศ อันของอันพยาบาลแท้กับพยาบาลปลอมร้องเพลงกับซื้อบัตรจองตั๋วได้ด้วยนะคะที่เพจนาริตะไลฟ์นะคะ ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยค่ะแล้วลูกเนาะ
เตรียมเตรียมมาไล่ออนไลน์พร้อม
เดี๋ยวมาไล่ออนไลน์ด้วยค่ะ
ทักเพจเลย
ใครอยากให้มาไล่ออนไลน์กับทักเพจหาประจอก็ได้จ้าเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อะเล่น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 
โอ้โอ้โอ้ โอ
ไปหาตาไปหาตาไป
้ พี่พี่พี่เร็วเร็วเร็วพี่พี่
ไปไปหาตา
พี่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 
ไปทางนั้นจะบ่
พี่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 เฮ้ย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 
เอ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยหัว หนูยาวหน้าผากโขก
ไปเลยค่ะ
ได้กับหัวฟาดไหม
ไปเลยค่ะมันสงสัย
ลองเบิ่งอีกกันนะ
ไปหาตาไปหาตา หนู นาทิตะ
พี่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  พี่พี่ พี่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 
ไปแล้วไปแล้วหาตาหาตาตาเอิ้นนี่หนูมันสิปีนเข้าได้หรอก
มาพี่มาพี่มา
พวดพวดพวด มาเลยค่ะ มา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 
ตามแห้งค่ะ
น่าผีเยอะกว่าใครเลย
อันพากันไปวัด
ไป
วัดอัน ดานพระอินทร์
ไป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 
อยู่เพ่น ไปก็พวกอาทิตย์ไปคว้าโศกคว้าหลาคว้าเอียงล่ะ
ประเทศท่านถือเลขได้ป่ะ ปกติถือเลขหันร้อยห้าสิบ
อืม
สื่อหนึ่งหาซื้อหลอดเกินหาซื้อเลย
ไปขอเพิ่นเอาตัวให้สวงให้เศร้าเห็นบ่
หนูไปหาตายเร็วเร็วเร็วใส่ตายใส่
นี่มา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 นี่
หนู
มาพี่มาพี่มาพี่
ไปหาตายเร็วตาเอิญ
พี่ข้างพี่
ยางมายางมา
เร็ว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 
หนู นาริตะ
เสืออยู่
มาพี่
ใครจะมาคะมาเลยค่ะ เอิญนังนาเอิญ ตอมไปเวิร์ดไปหาตา
พี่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 
ไปหาตาเด้อ
อู้ยแห้งแล้ว บางทีก็สะบัดตัว โอ้ย
ไปหาตาไปหาตาไปหาตา
พี่พี่
หาตาหาตาหาตา
นี่
หาตา
เอาเอาเอา ดีคักว่ะ
นี่ นี่โอ้
ตามผ่านตามมีละดีสมบ่
ข้าไหนนอนเนี่ยนี่ข้าไหนนอนเวียนเนี่ยนี่ โอ้ย ดีไร
พี่พี่มาพี่เร็วเร็ว พี่ต้องพี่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 
สองเบิ่งแล้วเจ้า
มาพี่
หนูมาหาตาเร็วๆลูก
พี่เร็วเร็วเร็ว
นาริตะ มาค่ะมาค่ะ
มามาเร็วเร็วเร็วมาแม่จ้าเร็วเลยบัด
มาค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยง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 
มาเร็ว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 เอาเร็ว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  เอาเร็ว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  โอ้
มวนหลาย
ดีไรบ่ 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 ดีดีไรบ่ ดีไรบ่อีหยัง เนาะ
เรียบละในสุดอีกได้เหรอ
เอฟซีฝากมาบ่
เท่าไหร่จะซื้อ
อ๋อซื้อเอง
เออ
นึกว่า เอฟ ซี ฝากมา
ไรบ่เนาะ เอา อืม
โอ้คือดึง
เออ
เอายุ่มผม
แห้งแต่เนาะ
ยุ่มหัวใหญ่เหรอบ้าน
บ่บ่ปล่อยเพิ่นไปที่ละ
เฮ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาเร็วเร็ว เร็ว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  เอามาบ่ พี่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 
นาริตะมาเร็วลูก
อิหยังล่ะนั่น
เนี่ยเสียตีน
กลมมาเลย
กลมซอง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อยุ่งกัดขาคนเด้อ มาเด้อ ตูตะ อืม ไปไปหาตาเร็ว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  มามาเร็ว หนูไปหาตากะ
มานี่
ไปเอิ้น
มาพี่มาพี่พี่เร็วเร็วพี่พี่พี่
ไปเอิ้น
พี่พี่เร็ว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  พี่พี่พี่ มาพี่ มาพี่เร็ว มาพี่
ออกมาเร็วออกมา
โอ้ยโอ้ยตับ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 
เอ้ยมือให้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เจ็บวะ
มาค่ะมาค่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เจ็บ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มาค่ะ
มันบ่เจ็บหนูมันบ่เจ็บ
มาค่ะว้าย
เจ็บแล้ว
มันนี่แหละค่ะมันตกใจ
เจ็บมือเจ็บมือ เจ็บมือ
นั่นบ่เป็นหยังอมเพียงเศร้าแล้ว
เป่า
อมเพียงอมเพียง
เป่า มามามา
เอาไปไปจังไหนอยากเรียนอีกอยู่บ่
อย่าขึ้นคือเก่า
เจ็บมือที่มือมือตำใหม่พอดีได้ยัง้ไง
เศร้าแล วไม่เป็นไรค่ะ บ่เป็นหยัง
ใหม่มือเตรียมใหม่ที่ได้ยังไง
ตกใจพ่อ โอ้โอ
อุ้ย
สามว่าลูกโกหน่อย
อืมลงอีกอยู่บ่
มันหนาว
ลงบ่ไปหาตาการไป หาตลอดไป เว้ยจมไปละบัน
ปวดโอ้ ปวด
เอา
มานี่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 
คือสิลีลาเลยเนาะ
โอ้ยอีหนู
จะลงอีกสมอ หืม
อยากลงอีกแล้ว
เอาเอามาเสียลงไหมมาเสียลงไหมเบิ้ง อึ๊บ เบิ้งเอาขาลง
ไปไปหาตาบาเนี่ย
นั่น
เอาจึ๊ง เออจุ้ง
เอฟกินมาใหม่เอฟ
เออ
ไป ไป
ฉันลืมมาสวยใส่กิน
เอาไปเอามือมา เศร้าเลย เศร้าแล้ว เศร้าเดียวแล้วโอ้ตาจืดตาหงหน่วยแล้ว ตาหงหน่วยแล้ว
อยากนอนพร้อมมาแล้ว
เดี๋ยวไปตามอีกเด้อ เอาเอา
หนูหนูขึ้นมาแห้งเถอะลูก
นั่นก็หัวแล้วหมวกไป นั่นหัวแล้วหมวก
พ่อมาก็มกมากันนะ
นี่ดอกมันมันโดน นี่มันเขียวมันเขียว
นานนานนาน
ตามตามมันสิตกใส่เจ้าของนี่ล่ะ ไปไปไปเดิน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 หนาเดินหนา
ไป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 
มามาหาป่าเร็ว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 มาเด้อ
คุณคุณคุณตะการไปแล้วมันละ
เฮ้ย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 
ตาไปแล้วตาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วอีจากคนดอก
บ๊ายบาย
มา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 
บ๊ายบาย
หมดสน
ตาไปแล้ว
เอาเอาถอยออกไป
ตาไปแล้วค่ะ ตาไปแล้วค่ะ
เอาเอาเรียนน้ำดู เรียนน้ำดู
ตาไปแล้วค่ะ
ไปเลยไปเลย
ตาไปแล้วค่ะ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ตามตาก้านออกมาเลยลูก
เอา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 
ตามตาก้านออกมาเลย
ตาไปแล้วค่ะ
ลงทำลงใจให้เรา
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ช่ำนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวนาริตะจังจะมาหา เอฟ ซี ใหม่นะคะ หนูสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีจ้าตบมือด้วยลูก
สวัสดีค่ะปรบมือค่ะ โอ้ย